รับรองว่าซิ่ง
โอ้โห
ไอพีทไม่เอาเลเวลออกว่าพีท
เอาไว้ออกไว้ออก
เหี้ยไอ้เหี้ยเวลไอ้เหี้ยคิวทั้ง110
ไอ้สัตว์
โอ้ย
เอ้ยหวานหวาน
คันมือมานานละ ถูมือแป๊บนึงไปดิไปดิ
นั่นน่ะ
มึงเอาตัวนี้ให้ขึ้นโกก่อนดิ แป๊บเดียวเองแหละ
โอ้ยยิงคมอยู่ยิงคมอยู่มันยิงคมอยู่มันยิงคมอยู่
ปีหนึ่ง แป๊บหนึ่งอ้อมให้อยู่ โอ้โห
เข้าเรือเข้าเรือเข้าเรือตัวหนึ่ง
วันเจ็บ แค่ยิงอ้วนระยะนี้แม่งดอกละ8เองไอ้สัสน้อยเกิน
นี่สัตว์โมซัมบิก
โอ้ยเฮียไม่ถึง ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวเดียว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 
เจ็บ โอเคนะ
ไอ้เอาเทนเล่นเป็นเอาเทนเล่นเป็น
ก็ถีบดิ ต่อแตกเขาเลือดจะน็อก
สวย
กูได้คิวเฉย เอาก้าวหายไปแล้วกระตาโทษทีพี่
พี่หญิงนะ
อ่ะฮะ
กระสุนไลท์ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเหมือนกันมีแต่
มาดิวิ่งมาวิ่งมา
ตอนนี้สองตี้อ่ะ
จีเจ็ดแม่งเลย
วิ่งมา
ไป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 
จะน็อก
สวย
อ๋อเยี่ยมได้คิว สัตว์ นี่แหละกูฝึกกูมานานจากตรงนี้แหละงั้นนะโอ้โหมึงยังเกิดก็ได้คิวนะ
ก็แตกก็แตกก็แตก
ดรอปมันตายมันตายตายเออ
สวยสวย
อ้าว คิวฟรีเองนะ
เออตีใหม่มา
หลัง เจ็บ
ตายตายตาย
ไอ้สัตว์ตัวเดียว
มาทำไม มาทำไม
ห้าวจริงๆพ่อหนุ่ม
กูว่าเราโกงจริงแล้วล่ะทางเนี้ย
เออจริงโคตรโกงเลยเฮีย เฮ้ยมีคนหิวมีคนหิวเราตรงนู้นนู้น
อ้าว โอ้โหเชี่ยแรมพาดยิงแต่
เฮ้ยลำพาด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 ตรงไหน
ตั้งแต่นู่นน่ะ นู่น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 
โอ้ยสัตว์เจอกูเจอเดี๋ยวมันเจอเดี๋ยวมันเจอ
อาสามอยู่ไหนวะเมื่อกี้ใครเก็บไปยัง
อาสามอยู่ในศพอยู่ในศพยังอยู่ยังอยู่
เก็บไปยัง ต่อ
เจ็บเจ็บเจ็บก็แตก
อาสามมึงเก็บไปใช่ไหมกันเพื่อน
เอาดูแล้ว กูไม่กูมีอาสามอยู่แล้วกูมีอาสามก่อนนั้นอยู่แล้ว
อาสามหาย กูไปหาสามกันเลยงั้นนะ
มันมีกล่องหนึ่งมันมีกล่องหนึ่ง
ซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้า
โอเคโอเคแป๊บนึงพี่ใจเย็นใจเย็น
ออกไปเลยออกแล้ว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 ออกเลย ไปแล้วไปเจอนู่นเลย
ตรงนี้ก่อแตก
กูไปกูไปกูไปไหนกันเพื่อน เอาแม่งเลยแล้วกันไอ้เหี้ย
พี่อะไรอยู่นี่อยู่นี่ตัวนึง
100
ล้ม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 
ขอร้อย ขอ100ก็มากันมาจังเลย เปลี่ยนก่อนกูเปลี่ยนก่อนเอ้ามี แบตมีชิวแบตชิวแบตหายชิวแบตหายการขอชิวแบตเพื่อน
ไม่มีกูไม่มีกูไม่มี
มันช่วยมันต้องช่วยมันต้องช่วยมันต้องช่วย
กูได้กูได้กูมี
เออ
กูไม่ได้ช่วยมึง
โมซัมบิกไปดิเฮ้ยตีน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 
สวย
ได้ไอ้ที่มันเข้าทางซ้ายเราแหละ หน้ากู
อยู่บนราคาอยู่บนราคา
มึงคิดผิดแล้วล่ะมึงเล่นกับพวกเสมอปะมึงคิดผิดแล้วล่ะ เจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมาก ไอ้เหี้ยมันเปลี่ยนตัวมายิงกับกูอะ
อยู่บนนี้หมดเลย
แบบตัวนี้สู้ไม่ได้ปุ๊บเปลี่ยนตัวใช่ไหม
เออมันแค่สองตัวยิงกู
แปะมือเหรอ
แต่มือกูยิงประเท้าเจ็บมากเลย
ก่อแตกก่อแตกก่อแตกระเบิดก่อแตกตัวนึง
อยู่ไหนวะอยู่บนเหรอ
อยู่ข้างบนเลย ใช่ใช่ใช่
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
แป๊บเด้อแป๊บเด้อแป๊บเด้อ
ประเท้าเขาเลยประเท้าจะน็อกโอ้ทำไมกูยิงไม่ตายเลยวะเนี่ย
สวย
โอ้โหไอ้เหี้ยพี่คนเดียวเลย จะน็อกจะน็อกกันจะน็อกไอ้เหี้ยพี่
เอาดิ เออ
กูได้คิวแล้ว มาหากูทำไมเดี๋ยวกูโดนด่า
เหี้ยพี่คนเดียว
เอ้ยอยากได้20 คิวอยากได้20 คิว
กี่คิวกี่คิวกี่คิวแล้ว
เจ็ดละเจ็ดละ
พี่หกพี่หกพี่หก
เจ็ดผมเจ็ด ไปเร็วไปเร็วหาตีหาตี
เว้ย
อยากได้20
ไอ้สัตว์เอ้
เย้ยโคตรสเบิร์ฟเลยสัตว์
ย
เร็ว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 บิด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 
ไปหายิงอย่างเดียวเลย
อยากยิงอยากยิงอยากยิง
เชี่ยมันมือเฉยอะไรวะน่า
ไอ้เหี้ยกูมึงกี่ assist แล้วกันเพื่อน
กู3 assist 6 kill
กู7ละไอ้ท่าน1 คิว
โอ้อะไรวะน่า
รู้เลย
เจ็บไอ้เหี้ยนี่แม่งยืนถูกที่ถูกเวลาชิบหายเฮ้ย
เฮ้ยมีคน
ใครยิงกู
หลัง
แจกแตกก็แตกก็แตก
มึงห้าวอย่างนั้นนะ สู้กับผิดคนแล้วกูบอกเลย
เชิญเชื้อเชิญเลยกูเชื้อเชิญ กูเชื้อเชิญเลยสัตว์
อยู่นี่อยู่นี่ตัวอยู่นี่ ก็แตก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 
ก็แตกก็แตกคนละ14พิษไป
ไอ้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 
พิษไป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 
ไอ้ไอ้ข้าเจ้าจะเจ้า
โอ้ยกูจะล้มเหมือนกันกูจะล้มเหมือนกัน
มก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 
มองไปมองไปมองไปปั๊ม Phoenix ปั๊ม Phoenix
แอร์ใต้มึงใช่ไหม
ไอ้ตายผมไอ้ตายผม สแกนหน่อยพี่กัน
ไปปั๊มอยู่ Phoenix อยู่
ก็แตกไอ้เหี้ยอะไรคิวไว้ได้คิวไว้วะน่ะก็แตกก็แตกมากเลยบาเท้าเจ็บจะตายแล้ว อ่ะคือได้คิวอยู่
ตัวนี้ขอตัวนี้ขอ
อะไรวะน่ะ
กูขอฟินิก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 
อ้าวกูขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นก่อนอะไรงั้น ไอ้เหี้ยมึงเอาจริงๆนะเหมือนเรียกยมทูตมาหาไอ้สัตว์เมื่อกี้
เออ
ยิงเรียกกูทำไม
มึงยิงทะลุโล่ฮัลโหล
ไม่อย่าเพิ่งฆ่าผมอยากได้
มาดิก็มาดิก็มาดิ
เข้ามาดิ
ที่บี้ก่อนจะแตกที่บี้ก่อนจะแตก
อ้วนก็แตกอ้วนก็แตกแล้วอ้วนก็แตกแล้วมาดิดูเร็วอ้วนก็แตกนี่อ้วนไปนู่นแล้ว กับเพื่อนมันน่ะ กูช่วยพี่กัน
ตัวหนึ่งไม่มีเลือดตัวหนึ่งไม่มีเลือด
ไป
ตัวหนึ่ง
มึงก็ยิงสิมึงจะเอา20 คิวไม่เหรอ
เออก่อแตกตัวนึงตัวระเบิด อยู่ในควันอยู่ในควัน
มันจะลงล่างกันแล้ว
อยู่ล่างตัวนึง
การสแกนนั่นเลย โอ้ย
ขอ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 
เอาไปเอาไปล้มจะล้มแล้วจะล้มแล้วเอาเลยเข้าเลยเข้าเลย
เอ้าไอ้เหี้ยผิดตัว
โอ้
เพื่อนไม่เหลือเพื่อนไม่เหลือ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ขอขอ
ลงไปแล้วไม่เหรอ
โอ้แม่งหมดละหมดละหมดละ
หมดแล้วกู finish ตัวนี้ละ
ไอ้เหี้ย
ได้ฟินิชด้วยเอ้าแล้วทำไมมันไม่ตายวะ เอาคิวเอง ตาหน้าต้องลงที่อันนั้นหน่อยอะที่แบบวิ่งหาคนยิงง่ายหน่อยอะ
เดือดอะ อยู่นี่อยู่นี่
ข้างบนเหรอ
ข้างล่างข้างล่างเกาะม่วงเกาะม่วงอุ้ยเหี้ย Sentinel เกือบโดนหน้ากู
โดนไฟโดนระเบิดทีนึง
โอเค
อันติบังอยู่นี่ ขอสแกนหน่อยได้ไหมวะ
ไม่ได้ไม่ได้14 วิ
อยู่นี่พิษตามมา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อยู่นู่นอยู่นู่น
เอาแตกตัวหนึ่งพิษเข้ามาเอาแตกแล้ว เอาแตกสองตัวไอพิษเข้ามา เร็ว
ก่อแตกก่อแตกเอาดิเอาดิเอาดิก่อแตก
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ
เออ สวยครับ
เพื่อนมันอยู่นี่เจ็บเพื่อนมันเจ็บ
อยู่นี่อยู่นี่
เพื่อนมันเจ็บเพื่อนมันเจ็บอยู่นี่มึงไปยิงไหนกัน
โอเคโอเคโอเค
สโมกพี่สโมกให้หน่อยเดี๋ยวให้การชุบ
ก่อแตกก่อแตกก่อแตก
พี่สโมกสโมกกลับมาสโมกกลับมา ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน เฮ้ยยิงทะลุสโมกไอ้สัตว์
ไปกูให้มึงกูให้มึงกูให้มึงไป
เอาได้เอาก่อนเอาได้ก่อนกูไม่มียาแล้ววะ
อย่าติดเล่นนะกับศัตรูอย่าติดเล่นนะ
เหี้ย
ไม่ได้ติดเล่นกูบอกเลย
ได้คิวเท่าไหร่แล้วพี่ซันต้องเอาคิวเนอะต้องเอาเยอะเลยคิวอะ
กูได้เยอะ กูบอกให้มึงเดียวอะ
ไอ้ตีผีดีกว่าตีที่เล่นโดนอ่ะ
อืมใช่ใช่ใช่ที่เล่นเป็น
ไม่มียาแล้ววะ
เฮ้ย ของดีกูบอกเลยกูได้ Kraber ยังไงล่ะ
อุ้ย
อ่านั่นแย่ว่ะ
งั้นเดี๋ยว
แล้วทำไมพวกที่เล่นไม่เป็นทำไมถึงได้เล่นวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูถูกเพื่อนกูเล่นเคเบิลไม่เป็นนี่หว่า
เป็นไงล่ะ
หล่อเฮียอะไรพิษไปดิ เอาพี่ตายแล้ว
ชั้นไหนชั้นไหนชั้นไหน
พี่ตายแล้ว ก่อนที่มันจะโอ้โหหายแล้วไอ้สัตว์ เฮียแม่งหมุน
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
อุ้ยชั้นบนชั้นบนชั้นบน
ใช่ใช่ใช่อยู่นี่อยู่นี่
ขอปั๊มทีนึง เอาลงมาทำไมเนี่ยเดี๋ยวตัวแตกจะน็อก
ล้ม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 
ไอ้การช่วยกูด้วยกูโดนอีกแล้ว
แป๊บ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 กูปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่สันสันหน้ามึง
เจ็บ
บูลลี่ไอ้เหี้ย
เอ้ยที่มันมา
มึงสแกนได้ไหม
อยู่ล่างอยู่ด้านล่าง
ไม่ดูแล้วนะ
ได้คิวแล้ว
เฮ้ยโทเทม
กดด้วยเอาไม่กดผีอะไอ้เหี้ย มึงทำผีไม่กดผีอะ
เอาทุกคนสู้ๆ
ก็แตกแล้วเพื่อน
ทุกคนสู้ๆ
ลุมหน่อย
สวย ตัวเดียวเลย
เหลืออีกตัวหนึ่งเหรอ
กูขอตัวนี้ขอ
สะกิดทีดิ
ไม่โดน เอาเลยกูไม่เอาแล้วฆ่ามัน
กูขอ มึงรู้ไหมกูกี่ assist แต่ว่ากู14อะว่ากู14 assist
You are the Apex Champions.
ไอ้เหี้ยโคตรมันอ่ะ
เฮียเสมอเป็นอย่างนี้นี่เองเฮียมึงรู้มึง
โอ้
ดู13
โห
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยที่เกิดมา3,000 damage กันเลยเนี่ยกูว่าเล่นเดินยิงน่าจะมันนะ เดินยิงแบบต้องยับเลย
เดินแบบเอาตัววิ่งมาเอาตัววิ่งมา
ได้แบนเนอร์รัวๆเลย
Tell that bitch to stop now, drop, throw it back. If you talking shit, I'ma fall you like a mag. That little bitch a goth girl, yeah, that's what it say. You be under pressure, no, it's not, that's a fact.
The world is yours. The world is yours.